สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซล่าเซลล์นะครับ ครั้งที่แล้วนะครับคลิปก่อนผมได้ ใช้ไดโอดในการชาร์จ แบตเตอรี่นะครับแทนตัว charger นะครับ เพื่อนๆหลายคนก็ถามมาว่า เวลาชาร์จเต็มแล้วแบตมันจะ ตัดไหมครับ หรือว่ากลัวแบตมีปัญหาแบต บวมมั่งแบตเสียมั่งนะครับ สำหรับคลิปก่อนที่ผมนำเสนอไปในส่วนของ ที่ผมใช้งานนะครับ ก็คือ ผมจะมีแบตเยอะนะครับ การชาร์จมันจะไม่พอนะครับสำหรับการชาร์จ แต่ถ้าเพื่อนๆมีกำลัง ชาร์จที่สูงนะครับ อย่างเช่นแผงโซลาร์เซลล์จำนวนเยอะๆนะครับ หรือ เพื่อนๆไปทำงานต้องการจะชาร์จกลางวันไว้แล้วกลับมาช่วงเย็นจะใช้กับ ใช้งานแบตเตอรี่นะครับ ในการใช้โซลาร์เซลล์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับการใช้อุปกรณ์ที่ไม่แพงมากนะครับ แล้วก็ประหยัดด้วยนะครับ แล้วก็ทนทานด้วยนะครับสำหรับการใช้งาน สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะไปกันเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบนะครับ จะได้เพื่อนๆที่มีพื้นฐานอยู่แล้ว ก็จะเข้าใจง่ายนะครับ ก็จะแนะนำกับเพื่อนๆที่มือใหม่นะครับ แล้วก็วิธีต่อ ไปกันแบบช้าๆนะครับ จะได้เข้าใจนะครับผม ในส่วนของช่อง Power My Solar Cell นะครับ ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับ การ ดี ไอ วาย การใช้งานที่ราคาไม่แพงนะครับ เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ และก็ความทนทานสูงนะครับ บางทีทนกว่าอุปกรณ์ชาร์จที่ มีขายท้องตลาดสำเร็จรูปด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้อวยเลยนะครับ ก็คืออยากจะนำเสนอเพื่อนๆ ให้ใช้งานที่ราคาประหยัด ด้วยนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาผมก็ใช้อุปกรณ์หลายชนิดนะครับ ไปติดตั้ง อ่าอย่างเช่นบางอย่างราคาก็แพงนะครับ เป็นหมื่นอุปกรณ์ ใช้ไปสักพักก็ยังมีปัญหานะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน ว่าที่ผมไปแก้ปัญหาให้กับระบบโซลาร์เซลล์ก็มีเยอะนะครับ หลายปีแล้วนะครับ ก็จะทำให้ อุปกรณ์บางอย่างเนี่ย อ่าบางอย่างก็ดีนะครับ บางอย่างก็ไม่ดี เราจะทำยังไงให้ลด cost ราคาให้มันอยู่ที่ เราใช้งานนะครับ แล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าเราด้วยนะครับผม
Duh.
สำหรับผมก็จะมาเปิด Open เลยนะครับสำหรับวงจรทุกวงจรนะครับ ก็คืออยากให้เพื่อนๆได้ใช้งานจริงกันนะครับ ในส่วนของราคาด้วยแล้วก็อุปกรณ์ด้วยครับ คือเพื่อนๆสามารถนำไปต่อใช้งานได้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า สำหรับ ในคลิปนี้นะครับอ่าก็คือการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ จะทำยังไงให้ เราใช้ไดโอดชาร์จไปแล้วตัวละ สิบเก้า บาทเมื่อคลิปก่อนนะครับ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้บอร์ดตัวนี้มาตัวนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะคุ้นอยู่นะครับ ว่าบอร์ดนี้คือบอร์ดอะไรนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ คือบอร์ดอะไร เดี๋ยวเราไปกันแบบช้าๆนะครับ
No, sir!
แต่คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ เพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆดูให้จบคลิปนะครับ จะได้ อ่าไม่ พลาดเกี่ยวกับวงจรนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวนี้ก็คือบอร์ดชาร์จแบตเตอรี่นะครับ มีขายทั่วไปนะครับในเว็บ อ่าอย่างเช่น Lazada หรือ Shopee อะไรครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไปซื้อตามร้านอาจจะแพงนะครับ แนะนำให้ซื้อทางออนไลน์จะถูกกว่านะครับ ตัวนี้ผมก็ซื้อมาในราคาอ่าหนึ่งร้อยเจ็ดบาทนะครับ ตัวนี้ ก็บางเว็บก็มีถูกหรือแพงกว่านี้ครับ ก็สวิงไม่มากครับผม สำหรับตัวนี้ทำหน้าที่ในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็คือสามารถตั้งค่าได้นะครับว่า ชาร์จในช่วงโวลต์เท่าไหร่ แล้วก็ตัด ในช่วงโวลต์เท่าไหร่ได้นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ผมอาจจะต่อไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ก็คือ อาจจะต่อไม่เหมือนบอร์ดใช้งานนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆอ่าสามารถ ดี ไอ วาย ไปใช้งานได้นะครับ อยากให้เพื่อนๆค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับ หลักการของบอร์ดนี้ก็คือมันจะมีอยู่สี่ขั้วนะครับ อันนี้ผมต่อแล้วนะครับ เดี๋ยววงจรต่อเดี๋ยวมาไล่กันทีหลังนะครับ มันจะมีอยู่สี่ขั้วหลักๆ ก็คือขั้ว in นะครับ ขั้ว in ก็จะมี นี่นะครับ บวกนะครับ แล้วก็ขั้วลบนะครับ สองขั้วนี้ แล้วก็มีขั้วแบตเตอรี่นะครับ บี เอ ที แบตนะครับ ก็จะมีสองขั้วเหมือนกันนะครับ ก็มีแบตลบกับแบตบวกนะครับ อ่า ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ สี่ขั้ว วิธีการต่อครับใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับผม สำหรับ คลิปนี้ผมจะมา อ่า modify เหมือน ดี ไอ วาย ใช้งานเลยครับ จะไม่ต่อตามสเปคของขั้วมันนะครับผม เพื่อนๆไม่งงนะครับ หลักการง่ายๆคือ อันดับแรกคือให้เพื่อนๆ ต่อขั้วแบตเตอรี่เข้าก่อนนะครับ บวกกับลบนะครับ ตัวนี้ ต่อบวกเข้า ขั้วบวกนะครับ ต่อลบเข้าขั้วลบนะครับ สมมติเราต่อแล้ว ตัวนี้ผมจะใช้ เจ้าตัว switching นะครับ ในการปรับโวลต์ก่อนนะครับ คือไม่ใช้ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ เพราะว่า ผมจะได้มาปรับค่าโวลต์มันให้มันสวิงไปสวิงมานะครับ บวกกับลบ เพื่อมาดูบอร์ดการทำงานของมันนะครับ ก็คือใช้ตัวนี้แทนแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้งานจริงก็คือไปต่อกับแบตเตอรี่อย่างนี้นะครับ บวกเข้าบวกนะครับ ลบเข้าลบนะครับ สองขั้วนี้นะครับผม อันนี้ผมก็ต่อจากสมมติเป็นแบตเตอรี่นะครับ ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ switching จ่ายไฟแทนก่อนนะครับ ผมจะลองจ่ายไฟเข้าก่อนนะครับ อ่า นี่ไฟมาแล้วนะครับ ต่อเรียบร้อย เสมือนตัวนี้เป็นแบตนะครับ ตัวนี้โวลต์อยู่ที่ สิบสี่จุดห้า โวลต์นะครับ ตัวนี้สามารถ adjust ตัวนี้ได้นะครับ adjust โวลต์ได้นะครับ ว่าเท่าไหร่ ผมจะปรับขึ้นลงให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ อันนี้ผมก็ตั้งไว้แล้วนะครับ อ่า มาดูขั้วกันนะครับ สำหรับขั้วตัวนี้จะเป็นภาษาจีนนะครับผม มาดูตัวแรกนะครับ ตัวแรกด้านซ้ายมือนะครับ พอเรากดค้างนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ในการต่อ สมมุติว่าเวลาแบตเรายุบถึง สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ก็จะมีบวกได้นะครับ กดบวกก็ขึ้นลงได้นะครับ วิธีการตั้งค่าง่ายๆเลยก็คือให้เพื่อนๆกดตุ่มค้างไว้นะครับ ประมาณ สาม วินาทีนะครับ มันก็จะพริบขึ้นมานะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ทำการบวกลบ ดูนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ตัวนี้คือ อ่าตั้งต่ำแบตเตอรี่ต่ำกว่า สิบเอ็ด โวลต์ จะทำการต่อให้ชาร์จแบตนะครับผม ง่ายๆนะครับ ผมจะกดดูนะครับ ถ้ากดค้างดูจะขึ้นว่า สิบเอ็ด นะครับ กด อ่า กดแล้วปล่อยนะครับ จะขึ้น สิบเอ็ด นะครับผม แต่ถ้ากดค้าง สาม วินาทีคือตั้งค่านะครับ ตุ่มทางด้านขวามือนะครับ เรากดค้างเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็มาตั้งค่ากัน ผมจะตั้งไว้ที่ สิบสามจุดแปด นะครับ ในการชาร์จแบตทั่วไปก็ สิบสามจุดแปด นะครับ แต่ถ้าแบตที่เป็นแบตกดเนี่ย เราสามารถตั้งได้ถึง สิบสี่จุดสี่ ก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเป็นแบตลิเธียมนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆตั้งไว้ที่ สิบสามจุดแปด นะครับ เพื่อตัด หรือเป็น อ่า เป็นแบตเตอรี่เจลก็ได้นะครับ สิบสามจุดแปด นะครับ แต่ถ้าเป็น อ่า แบตกดได้ถึง สิบสี่จุดสี่ นะครับ สูงได้นะครับ เพราะว่าแบตกดมันจะเป็นแบตน้ำนะครับ ตัวนั้น ตอนนี้เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสมมุติว่าแบตตอนนี้นะครับ ผมจะจำลองในการใช้ switching นะครับ คือหมุนตัว R adjust ตัวนี้นะครับ ให้โวลต์มันต่ำกว่า สิบเอ็ด โวลต์นะครับ สมมติแบตเราน้อยลงนะครับ เหลือน้อยกว่า สิบเอ็ด โวลต์นะครับ อ่า นี่ครับผม ตัวนี้ก็จะต่อให้ชาร์จแบตแล้วนะครับ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี ขึ้นสีแดงนะครับ แล้วก็พอชาร์จแบตไปนะครับ ชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไปถึง สิบสามจุดแปด ที่ตั้งไว้นะครับ แบตเตอรี่จะเริ่มเต็มแล้วนะครับ สิบสามจุดแปด นี่นะครับ พอเลย สิบสามจุดแปด แล้ว ตัว อ่า รีเลย์จะตัดนะครับ แล้วก็ไฟก็จะดับนะครับ ตัวนี้ก็หยุดชาร์จแบตนะครับ ก็คือแบตเราเต็มแล้วนะครับ ก็จะไม่มีการชาร์จแล้วครับ แต่เมื่อเราเราใช้งานนะครับ แล้วแบตมันต่ำลงนะครับ เราใช้ไปด้วยนะครับ เราเกิดการ drop มันก็จะทำการชาร์จต่อนะครับ ก็คือ ต่ำต่อนะครับ สูงตัดนะครับ ตัวนี้ที่ตั้งไว้นะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับ สวิตช์ทางด้าน ซ้ายมือนะครับ ก็คือต่ำมันจะต่อนะครับ ให้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ส่วนสวิตช์ทางด้านขวามือนะครับ สูงตัดนะครับ สิบสามจุดแปด เนี่ยตัดนะครับ อ่าเพื่อนๆอย่างงงนะครับผม อันนี้เราก็ได้ ชุด control ของแบตเตอรี่ต่อใช้งานแล้วครับ วัด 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 แรงดันของแบตเตอรี่นะครับ สำหรับบอร์ดนี้เนี่ยผมจะ แนะนำให้เพื่อนใช้อุปกรณ์อีกตัวนะครับ ใช้งานก็คือ เจ้าตัวรีเลย์กระแสสูงนะครับ ผมจะไม่ใช้รีเลย์ของ อาเจ้าบอร์ดนะครับ เพราะว่ารีเลย์ของบอร์ดมันเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ แอมป์นะครับ แต่ใช้งานจริงอ่ะอยู่ที่ สิบ สิบห้า แอมป์เองครับ หารสองได้เลยนะครับ ใช้งานต่อเนื่อง ก็คือถ้าเกิดเราใช้รีเลย์ตัวเล็กตัวนี้ครับทำให้ความร้อนสูงนะครับ แล้วรีเลย์อาจจะไหม้ได้นะครับ ถ้าเราใช้หลายแผงนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆไปซื้อรีเลย์ตัวนี้อีกตัวนะครับ เป็นรีเลย์ สิบสอง โวลต์กระแสสูงนะครับ ตัวนี้เขาจะใช้กับเป็นรีเลย์ของรถบรรทุกนะครับ หรือรถยนต์ที่ใช้ กระแสสูงนะครับ เราสามารถซื้อมาใช้งานได้ครับ ตัวนี้จะใช้อยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสได้ถึง หนึ่งร้อย แอมป์เลยนะครับ ตัวนี้สูงมาก ตัวนี้ หนึ่งร้อย แอมป์ ถ้าเราหารสามมาก็ใช้ได้ สามสิบ แอมป์นะครับ หรือหารสองแล้วก็ได้ใช้ถึง อ่ะ ห้าสิบ แอมป์เลยนะครับ ใช้งานแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่า เรามาต่อกับโซลาร์เซลล์หลายแผงได้นะครับ คือไม่ใช้รีเลย์ของเจ้าตัวบอร์ดนะครับ มาใช้รีเลย์ของ อ่าตัว สิบสอง โวลต์นะครับ มาทำงานอีกทีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าต่อยังไงนะครับ อ่านี่นะครับผม ต่อก็คือให้เพื่อนๆ ปกติแล้ว in ตัวนี้นะครับ จะมาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็คือบวกของโซลาร์เซลล์ลบของโซลาร์เซลล์นะครับ แต่อันนี้ผมจะมาแปลงนะครับ ใช้งานนะครับ คือให้เพื่อนๆเอามาต่อเข้ารีเลย์เลยนะครับ รีเลย์ก็คือจะมีอยู่สองขั้วนะครับ รีเลย์จะมีอยู่ขั้ว อ่านี่ครับ ขั้ว แปดสิบห้า นะครับ ฝั่งนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์คอยมานะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมผ่านนะครับ แล้วก็เป็นขั้วที่ แปดสิบหก นะครับ ขั้วที่ แปดสิบห้า เนี่ย ให้เพื่อนๆมาต่อเข้ากับ ตัวนี้นะครับ เป็นขั้วบวกนะครับ ตัวนี้นะครับ บวกของอินนะครับ แล้วก็ขั้วที่ แปดสิบหก ไปเข้าที่ ลบของอินนะครับ เพื่อนๆก็ดูซ็อกเก็ตขานะครับ ในซ็อกเก็ตจะมีขั้วบอกนะครับ ว่าขั้วไหนเป็นขั้วอะไรนะครับ ก็คือเราถอดรีเลย์มาก็จะเห็นขั้วด้านในนะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับ นี่มันจะขั้วมันจะแน่นมากนะครับ ค่อยๆโยกออกนะครับ มันจะหลุด เนี่ยนะครับ ขั้วมันจะ อ่า มันจะมีขั้วบอร์ดนะครับ ตรงตำแหน่งนะครับ สมมติว่านี้ขั้ว แปดสิบห้า นะครับ เราก็ดูไปว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ก็คือขั้วสีนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ เราก็ดูให้ตรงกันนะครับ ว่าขั้วอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ก็จะมีขั้ว แปดสิบห้า แปดสิบหก นะครับ อยู่ตรงข้ามกัน ก็เป็นสีเขียวกับสีฟ้านะครับ แต่ว่าเพื่อนๆอย่าดูสีนะครับ เพราะว่าเราซื้อตัวซ็อกเก็ตนี้มาก็ ให้ดูที่ตรงตำแหน่งของตัวเลขนะครับ ครับ แล้วก็มาดูขั้วใช้งานนะครับ ขั้วใช้งานผมจะใช้ขั้วที่ จะมีขั้วบอร์ดนะครับ ขั้วใช้งาน อ่า ขั้วที่ สามสิบ นะครับ ตัวนี้ ขั้วที่ สามสิบ นะครับ แล้วก็ไปที่ขั้ว แปดสิบเจ็ด นะครับ ขั้วล่างนะครับ อันนี้ครับ ชัดๆนะครับผม ครับ ขั้ว สามสิบเจ็ด ก็อยู่นี่นะครับ ไอ้ขั้ว สามสิบ นะครับ อยู่นี่นะครับ แล้วก็ขั้วที่ แปดสิบเจ็ด ก็อยู่นี่ครับ อันนี้เป็นขั้วของรีเลย์ตัดต่อนะครับ ที่เราจะต่อใช้งานนะครับ ก็คือขั้วที่ ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวสีนี้กับตัวสีแดงนะครับ สีเขียวกับสีแดงนะครับ เขียวเหลือง ขั้วหลุดเดี๋ยวเราต่อกันก่อนนะครับ หลังจากเรารู้ตำแหน่งขั้วแล้วนะครับ ว่ารีเลย์ตัวนี้ ต่อยังไงนะครับ เราก็ทำการ ขั้วต่อใช้งานนะครับ ขั้วที่ สามสิบ นะครับ กับขั้วที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกับว่าเราได้ขั้วของ เป็นสวิตช์ตัวหนึ่งนะครับ ตัดต่อนะครับ สำหรับสวิตช์ตัวนี้เราก็เอาไปตัดต่อชาร์จ อ่า กับไดโอด เข้าแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ ต่อจากออกไดโอดแล้วก็ไปที่แบตเตอรี่เลยนะครับ ของขั้วบวกนะครับ เราก็ได้สวิตช์กระแสสูงใช้งานแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น อ่า ได้ถึง ร้อย แอมป์นะครับ แล้วก็ เราใช้กับหลายแผงได้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆหารสองก็ได้ครับ ใช้สัก ห้าสิบ แอมป์ก็ได้ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรีเลย์นะครับ จะได้ไม่งานหนักนะครับ สมมุติเราใช้แผงโซล่าเซลล์นะครับ อ่า อยู่ที่ แปด แอมป์นะครับ เราใช้สมมุติเราใช้ที่ ห้า แผงนะครับ แปด ห้า สี่สิบ ก็คือตัวนี้รีเลย์สามารถทนได้ สี่สิบ แอมป์นะครับ แต่ถ้าเราไปใช้ตัวนี้ทนได้แค่ สามสิบ แอมป์นะครับ หารสองก็เหลือ สิบห้า หารสามก็เหลือ สิบ นะครับ ใช้งานต่อเนื่องก็จะทำให้ตัวนี้ไหม้นะครับ ถ้าเกิน สามสิบ ก็จะทำให้เรามาพ่วงตัวนี้ครับ ใช้งานได้ดีนะครับ สำหรับรีเลย์ตัวนี้ก็เป็นรีเลย์นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของราคานะครับ อ่า เจ้าราคาของเจ้าตัวบอร์ดนะครับ อยู่ที่ผมซื้อมาที่ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ ชื่อ อ่า บอร์ดจะเป็น XH-M หกศูนย์สี่ นะครับ ใช้กับแรงดัน หกถึงหกสิบ โวลต์นะครับผม แล้วก็รีเลย์กระแสสูง สิบสอง โวลต์นะครับ ที่ผมซื้อมาก็ราคาอยู่ที่ สามสิบถึงเจ็ดสิบ บาทนะครับ ก็ไม่แพงนะครับ แล้วก็อย่าลืมซื้อซ็อกเก็ตมาด้วยนะครับ ก็คือ ขั้วของรีเลย์นะครับ ห้า pin ก็คือขั้วตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ขั้วตัวนี้ ก็ซื้อมาใส่ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ราคาเขาขายกันอยู่ที่ ห้า ชิ้น เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวผมขึ้น หน้าเว็บให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาไล่วงจรให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าวงจรต่อยังไงนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูนี่ก่อนนะครับเพื่อนๆ ผมจะมาเทสให้ดูนะครับ หลังจากเราต่อขั้วตัวนี้นะครับ อ่า ขั้วบวกกับลบตัวนี้นะครับ ไปที่รีเลย์ขาที่ แปดสิบห้า แปดสิบหก นะครับ ปรับโวลต์ให้มันสูงนะครับ ให้มันให้รีเลย์ตัดนะครับ เนี่ยครับ พอบอร์ดตัด รีเลย์ก็ตัดด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เราก็เอาขั้วของรีเลย์ไปใช้งานได้นะครับ สมมติเราต่อนะครับ ให้ต่ำกว่า สิบเอ็ด โวลต์นะครับ นะครับ รีเลย์ก็จะทำงานด้วยนะครับ พร้อมบอร์ดเลยนะครับ ง่ายๆคือเราเอาหลักการนี้ครับ อย่างที่ผมต่อนะครับ ไป ใช้งานได้นะครับ ในกระแสสูงนะครับ โดยที่บอร์ดทำงานไม่หนักนะครับผม บอร์ดก็แค่เอาตัวคอยตัวนี้ไปเลี้ยง เอารีเลย์ตัวนี้ครับไปเลี้ยงคอยของตัวนี้ใช้กระแสนิดเดียวเองครับ บอร์ดเราก็จะอายุทนทานนานนะครับ ไม่ได้ใช้กระแสสูงไม่ ไม่ได้ใช้กระแสสูงนะครับ ตัวนี้ก็จะอายุการใช้งานที่สูงขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูวงจรกันดีกว่านะครับผม จะได้เข้าใจกัน แต่เพื่อนๆบางคนอาจจะนึกภาพออกแล้วนะครับสำหรับการนำไปใช้งาน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ผมจะวาดค่อยๆวาดนะครับผม อ่าหลักการง่ายๆคือ เจ้าบอร์ดนะครับ บอร์ดตัวนี้นะครับก็จะมีอยู่สี่ขั้วนะครับ อ่าก็จะมีขั้ว บวกนะครับ in นะครับ แล้วก็ขั้วลบนะครับ แล้วก็จะมีขั้ว ของแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมี ลบนะครับกับบวก ครับ แล้วก็จะมี ง่ายๆครับ แรกๆที่ผมบอกนะครับ ให้เอาขั้วแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ไปใส่กับแบตเตอรี่ก่อนนะครับผม อันนี้สมมุติว่าตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็จะมีขั้วบวกกับลบนะครับ อ่า นี่ครับผม เราก็เอาขั้วบวกมาใส่ก่อนนะครับ แล้วก็ขั้วลบ ก็ไปที่ขั้วลบนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ เอาวาดง่ายๆนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่นะครับ มาต่อที่ตัวบอร์ดกันนะครับ บอร์ดของ เอ็ก เอส นะครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ นะครับ ก็คือบอร์ดตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีรีเลย์อยู่หนึ่งตัวนะครับ รีเลย์กระแสสูงนะครับ รีเลย์ก็จะมีขั้วของมันอยู่นะครับ ขั้วของมันก็จะมีขั้วที่ แปดสิบห้า นะครับ แล้วก็ แปดสิบหก นะครับ ขั้ว แปดสิบห้า นี่จะเป็นบวกนะครับ ขั้ว แปดสิบหก เป็นลบนะครับ ให้เพื่อนๆเอาขั้ว แปดสิบห้า นะครับ ไปเข้าที่บวกของอินนะครับ อ่า อินของบอร์ดนะครับ แล้วก็เอาขั้ว แปดสิบหก นะครับ อันนี้ผมข้ามมานะครับ ไปเข้าที่ อ่า ลบ ลบของบอร์ดนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เพื่อนๆก็จะมีรีเลย์ใช้งานแล้วนะครับ เวลาบอร์ดมันทำการต่ำต่อสูงตัดนะครับ รีเลย์ตัวนี้ก็จะทำงานไปด้วยนะครับ รีเลย์ก็จะไปสั่งค่าความต้านทานนะครับ ไปสั่งขั้วภายในนะครับ อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องนั่นนะครับ ดูที่ตัวเลขอย่างเดียวนะครับ ขั้วภายในก็จะมีขั้วที่ สามสิบ นะครับ แล้วก็ขั้วที่ แปดสิบเจ็ด นะครับผม พอเวลาเกิดสนามแม่เหล็กมันก็จะดึงมาต่อกันนะครับ ขั้วนี้ก็จะทำงานเหมือนสวิตช์นะครับผม แล้วก็เจ้าสวิตช์ตัวนี้นะครับ เราก็ไปต่อเข้ากับ อ่า วงจรก่อนที่ผมให้นะครับ ก็คือก่อนเข้าแบตนะครับผม ครับ ตัวนี้ก็เป็นวงจร ตัวนี้เป็นวงจรครั้งที่แล้วนะครับ ที่ผมให้ไปนะครับ อันนี้ก็ย่อมาเป็นแค่เหลือแค่ลงชาร์จแบตอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้เราจะมีกี่แผงนะครับ ต่อบวกกับบวกลบกับลบไว้นะครับ ตอนนี้ต่อแบบขนานนะครับไว้ ก็คืออันนี้วงจรเก่านะครับ ก็จะมาเข้าตัวไดโอดนะครับ ขั้วบวก มาเข้าตัวไดโอดนะครับ ไดโอดทั้งสามตัวนะครับ ที่ผมต่อขนานกันไว้นะครับ เมื่อคลิปก่อนนี้ แล้วก็ออกจากไดโอดนะครับ ขั้วบวกทั้งหมดนะครับ ให้เพื่อนๆนำขั้วที่ สามสิบ กับ แปดสิบเจ็ด นะครับ มาต่อระหว่างตรงนี้นะครับผม ก่อนฟิวก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือเรา ตัวนี้ขั้วสามสิบนะครับ สามสิบของอ่าตัวรีเลย์ตัวนี้นะครับ นี่นะครับถ้าวงจรก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็มา ต่อขั้วที่ ตัวแปดสิบเจ็ดนะครับตัวนี้ แล้วก็สายอันนี้วงจรเราก็ไม่ได้ใช้งานนะครับก็คือตัดออกกันเลยครับ ก็คือเหมือนทำแทนต่อแทนสวิตช์นะครับใช้งาน เราก็จะได้วงจรเดี๋ยวผมจะต่อให้เห็นภาพนะครับเอาสองกระดาษมาหากันนะครับตัวนี้นะครับสามสิบ ลงนี่นะครับ แล้วก็แปดสิบเจ็ด นี่อันนี้ข้ามนะครับ นี่ครับวาดไม่สวยนะครับ ก็เพื่อนๆเข้าใจนะครับผมอันนี้แปดสิบเจ็ดลงนี่นะครับ อันนี้เราก็จะได้การตัดต่อเมื่อแบตเต็มนะครับก็จะตัดไม่ให้เจ้าตัวไดโอดมาชาร์จที่แบตเตอรี่นะครับ ก็จะทำให้เราตัดตอนอ่าแบตเตอรี่มันเต็มนะครับก็ save แบตเตอรี่ที่เพื่อนถามว่ากลัวแบตบวมหรือแบตเราเป็นลิเธียมอะไรนี้ครับ เราก็ จะ save ในส่วนของแบตเตอรี่ได้นะครับ ก็จะมีวงจรครบแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะมีชุดตัดต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ต่อไม่ยากครับมีแค่สี่ขั้วนะครับอย่างที่บอกใช้งานง่ายนะครับแล้วก็มาพ่วงกับรีเลย์แค่นั้นนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ในส่วนของแบตตัวนี้นะครับที่ผมวาดตัวนี้ครับแบตตัวนี้ก็คือบวกกับลบของตัวนี้ก็เอามาจ้ำเข้ากับตัวนี้กับตัวนี้นะครับถึงกันนะครับ อันนี้ผมจำลองมาว่าวาดอีกอ่าแผ่นนะครับตัวนี้ ก็คือตัวนี้ก็คือบวกลบของตัวนี้นะครับต่อหากันเพื่อนๆจะได้ไม่งงครับคือใช้แบต อ่า common นะครับเพราะว่าเราไปวัดขั้วโวลต์จากแบตชุดนี้นะครับเราก็ต้องวัดจากชุดนี้นะครับ นี่แหละครับเพื่อนๆวงจร ต่อไดโอดชาร์จนะครับ แล้วก็มีตัววงจรไว้ตัดต่อนะครับ ต่ำต่อนะครับสูงตัดนะครับตัวนี้ ตัวชาร์จแบตนะครับผม เราก็จะครบ ในการใช้งานนะครับสมมุติว่าเราไม่อยู่บ้านหลายวันนะครับแบตเรามีหลายลูกพอแบตเต็มมันก็จะตัดนะครับ หรือไม่ก็ช่วงที่มัน โวลต์ของแบตนะครับมันสามารถ control โวลต์แบตไม่ให้สูงตามที่เราตั้งไว้นะครับจากบอร์ดตัวนี้นะครับ เราจะตั้งเท่าไหร่นะครับก็ได้นะครับแล้วแต่เราใช้งานนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นแบตลิเธียมแนะนำให้อยู่ที่ไม่เกินสิบสี่โวลต์นะครับ แต่ถ้าเป็นแบตกรดเนี่ยผมบางทีผมไปถึง สิบสี่จุดสี่ เลยนะครับก็จะทำให้ การชาร์จที่สมบูรณ์นะครับ แบตกรดเพราะว่าแบตกรดเนี่ยส่วนใหญ่ใช้ในรถยนต์นะครับมันก็จะมี การทำงานที่หนักอยู่แล้วครับการใช้งานที่ทนแรงกระแทกสูงโวลต์สูงนะครับก็สามารถชาร์จได้โวลต์สูงได้นะครับได้ถึง สิบสี่จุดสี่ นะครับถ้าแบตกรด อันนี้เราก็สามารถตั้งได้นะครับอย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ กับวงจรที่ผมให้ไปนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ อุปกรณ์ก็ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับ ทนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมเพื่อนๆฝากกดติดตามช่อง Power My Solar Cell ด้วยนะครับ จะได้นำคลิปดีๆเกี่ยวกับโซล่าเซลล์มาฝากเพื่อนๆกันอีกนะครับ สวัสดีครับ